สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พ้อๆ กับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนเพิ่นสีดข้าวพี่น้อง สีดข้าว สีดปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยอันเคมี น้าสาวเพิ่นฝากมาให้แต่กรุงเทพฯ เพิ่นมาให้ลองเบิ่งปีนี้ ว่ามันสิงามหรือมันบ่งามเนาะ
ให้แหลกงัว ให้แหลก ให้แหลกงัว
อันนี้ก็ถือลงไปเบิดนี่บ่ ปุ๋ยนี่ก็ถือลงบ่ ถือเอาลงแต่น้ำนี่ พ่อแทนเพิ่นสีดข้าวพี่น้อง เอาบังสีดมาเมื่อวานนี่ นำเจ๊สายแดกกะ งัวกะมื้อนี้ปล่อยให้ถ้าแม่เลี้ยงพี่น้องเอ้ย เพราะพ่อน้องแทนเพิ่นบ่ได้เมือนะ เพิ่นสีดข้าว กะอาจสิมื้อหนึ่งเนาะ มื้อหนึ่งกะ เพราะว่ายามันกวดหน่อยหนึ่งนะ มันจะสิพอหรือบ่พอ นี่พี่น้อง อีหยัง พิวเจน พิว พิว พิวอีหยัง ปุ๋ยอีหยัง
ปุ๋ย
ปุ๋ยนี่แหละพี่น้อง
ปุ๋ยหยังอะ
ว่ามันสิงามหรือมันบ่งามเนาะ กะรอลุ้นพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนเพิ่นเป็นคนสีด
คนสีด
1666
666
น้ำมันน่ะน้ำสีเขียวพี่น้อง เดี๋ยว พ่อน้องแทนเป็นคนสีด
คนสีด เป็นตัวยังไง
มื้อเช้านี่ฝนตกพี่น้อง ประมาณตี 4 ตี 5 เนี่ยฝนตก
โอ้ย
อย่าปิดเปิด อย่าปิดเปิด พ่อแทนเพิ่นสิลงไปสีดอยู่ลุ่ม น้องแทนก็สิลงไปส่งรถให้เพิ่น แล้วก็สิพากันย่างขึ้นมา สองแม่ลูก แล้วก็ปารถไว้ให้เพิ่นขี่ขึ้นมา เอฟซีถามเนาะว่า อันเจ๊ดำบ่ได้เฮ็ดนาบ่ ถ้าแม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนำเอื้อยนำน้อง พอได้อยู่พอได้กิน นาก็เป็นนาเฮือเนาะ บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็สิเอามาให้เพิ่นอยู่เนาะ นี่แหละนาแม่น้องแทนที่แม่น้องแทนเฮ็ดนี่แหละ สุดเล่งลงไปนี่ พู้นแหละบ่อนเขียวๆ พู้นแหละ ผู้แคมป่าพู้นแหละ เฮ็ด จะเอาน้ำมาใส่ใส่ซะเฮ้ย น้ำให้นาปานอื่นแล้วเจ้าเอาแนวหายลงมาอีกบ่ซะ แม่นและน้ำไฮ่นาบ่ได้อึดดอก น้ำหนองหั้นแหละ บ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้อง พ่อน้องแทนเพิ่นสีดข้าวพี่น้อง ใส่ส้งขาสั้นได้สีดข้าวก็ได้ เพิ่นว่าเต้าหนึ่งนะได้อีก 2 ไฮ่ เห็นเพิ่นสีดนี่ได้จักไฮ่ ได้ 3 ไฮ่นี่บ่ บ่ลงเลยป้า แม่พาลงพุ้น ลงไปเบิ่งข้าวหาเนาะ ชมบรรยากาศสีเขียวพี่น้อง สีเขียวเต็มท่งเลยเนาะ ต่อไปมันก็สีเหลืองเต็มท่งเลยเนาะ
ย่างลงท่งว่ะ
ขี่รถลงท่ง
ขี่รถลงท่ง
ไป พ่อน้องแทนเพิ่นสีดข้าวให้งามพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยเคมี พ่อบังหำใส่ปุ๋ยบ่ทั่วบ่ มันจะกี่บ่อนเขียวบ่อนอันบ่เขียวนี่ ไปพี่น้อง ลงไปชมบรรยากาศอยู่ท่งนาเนาะ มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย อันนี้จูดำก้อนหญ้าพี่น้องเอ้ย ลงไปลกหญ้ากับลูกชายมันได้ ลูกชายพาเขาก็เลยพากันขึ้นมาซะพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ฮอดเลยกกเสือกลงไปจักไฮ่กับโนนพุ้น แต่ว่าในเขตพายน่ะ ของพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเอาแต่ส่ำนั้น ที่จ้างเอารอบแรกหั้นเด้ ที่แม่อันหลานน้องสาวจ้างนะ อันนี้จูแม่น้องแทนจ้าง จ้างรอบสองนี่นะ พ่อน้องแทนเพิ่นยังสีดข้าวพุ้น ปีแรกนี่ก็แม่น้องแทนก็เฮ็ดแต่พ่อน้องแทนลงมาเนาะ ลงมาเขตพ่อน้องแทนเฮ็ด เขตพ่อน้องแทนสีดข้าวนะ ลงมา ลงมาก็ฮอดนี่แหละ ฮอดคอนได้ข้าว 40 สอบ ปีนี้พัดแห้งก็เฮ็ดปลืดปลือพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้บ่ แถมเป็นหนี้เป็นสินเขาอีก เป็นหนี้เป็นสินเขาก็ตั้งเท่าใดพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนปีนี้ ย้อนหยัง ย้อนว่าปุ๋ยราคาแพง ปีนี้เขาจักสิได้ข้าวส่ำใด ปุ๋ยก็ใส่ได้น้อยเดียวหนึ่งปีนี้นะ ท่งนาสีเขียวพี่น้องเอ้ย อันนี้จูดำก่อน น้องกระถินโทรมาพี่น้อง น้องกระถินโทรมาให้เมือเอาหน่อไม้ไล่ว่าซะ ย่าซื้อว่าซะ ก็เลยว่าบอกอันแม่ใหญ่ว่าบ่ได้เมือเอาดอกว่าซะ น้องกระถินโทรให้เมือเอาหน่อไม้ไล่ ก็เลยว่าบ่ได้เมือเอาดอก ว่ามื้อเช้านี่เฮาก็แกงแล้วว่า แกงหน่อไม้ไผ่ป่า พ่อน้องแทนหามาเมื่อวานนี่ กับใส่กระดูกงัว แม่น้องแทนกินบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ โอ้ย กินบ่ได้ถ่ายคลิป พากันลงมาเลาะนำไฮ่นำนากับลูกชาย เลาะมาเลาะเบิ่ง ฮูน้ำฮั่ว มีฮูน้ำฮั่ว พ่อน้องแทนเพิ่นสีดข้าว บอกแม่ใหญ่ว่าบ่อันนั้นแม่ใหญ่เพิ่นสิต้มเบิดว่าซะ ไปขึ้นไป เปียกจนได้ลูกชาย จูนี่นะ ทางนี้นะ ห้องกระดำเนาะ ห้องกระดำได้ประมาณทิตย์ปลาย บ่ ป้าไว้ให้พ่อ ไปยัง แล่นโลดบักหำนะ อันนี้จูดำนำหลังเนาะ เออ เสยอะไรยัง ไปยัง จะหน่อยก็ยามใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาเลยพี่น้อง จะหน่อยก็ยามใส่เบ็ดกบเลยนี่ ข้าวก็บ่ทันได้เขียวขึ้นซ้ำ พุ้นพ่อน้องแทนเพิ่นสีด ไปย่างย่างย่าง สีดปุ๋ยเคมี ไปย่างย่างย่าง พ่อน้องแทนเพิ่นสีดข้าว อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ไปย่าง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  ไปย่างย่างย่าง เอา อย่าเอาลงใส่ข้าวติแหละ เอาไว้มันสิกอ ป้าเพิ่นน่ะ สูเฮ็ดนาหลายวิดอยู่ดอกนี่ว่าซะ จักแหล้ว แม่น้องแทนก็บ่ฮู้ว่าข้าวมันสิราคาเท่าใดเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าตอนนี้นะ โลละ 11 บาทแล้วตอนนี้นะ แม่น้องแทนว่าโลละ 8 บาท แม่น้องแทนจะสิขายว่า เว้าแบบประชด เว้าอันนั้นนะ ก็ถ้าพังเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดนาหลายปีนี้ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด อันนี้นะ นาแม่น้องแทนได้นี่ห่างๆ พ่อน้องแทนหาอยู่ หาแล้วบัดก่อข้าวขึ้นตี้บาดนี้ พากันได้ย่างขึ้นเมือพี่น้องเอ้ย กะปูกะฆ่า พ่อน้องแทนเพิ่นใส่ยาฆ่า ตายลูกๆ ลูกหลอนอยู่ ถ้าบ่ฆ่าผัด มันผัดกัดข้าวกัดบุ้ง หาม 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 อะไร พาลูกชายเลาะเบิ่งนาพี่น้องเอ้ย เลาะนำนา กับพ่อน้องแทนเพิ่นสีดข้าว ใส่ผ้าปิดปาก ไปแล่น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 ขึ้น พากันเลาะเบิ่งข้าวกับลูกชาย ไคแน่แต่บ่มีหญ้าพวกดำนำหลังนี่ ขังน้ำไว้ พ่อน้องแทนเพิ่นใส่ผ้าปิดปาก โว้ โอ้ย พาลูกชายขึ้นเลยพี่น้อง พ่อน้องแทนเพิ่นเลยยามัน ปุ๋ยมันอยากแห้งอยู่ว่าซะ จักเพิ่นใส่อันนั้นเท่าใด พ่อก็สิสีดลงหลุมพู้นแหละ พู้นลงฮอดพายพู้นแหละ พอบ่เฮ้ย ฮะ บ่เฮ้ย ลงฮอดพายบ่นี่นะ ให้มันลงฮอดพายเด้อ แม่แทนว่าย่างบ่ได้ก็ได้จักครึ่งหนึ่งเฮ้ย แล้วก็บัดฉีดอีกรอบสองก็จำได้ จำเอาเองเด้อว่าเจ้าฉีดอยู่ไสฮอดไสฮอดไส จำเอาเอง เจ้าฉีดไฮ่ใดไฮ่ใด แล้วก็บัดฉีดบัดเข้ามาแล้วก็ลงมาฉีดอีกก็ไฮ่เก่านั่นแหละ ลองเบิ่งว่ามันสิงามหรือบ่งามเนาะ บางสีก็ไปเอาน้ำยาแท็กมาพี่น้อง ตัวเองบ่มี เพิ่นก็สิซื้อ เพิ่นซื้ออยู่ไส เพิ่นซื้ออยู่ฝั่งไทยหรือซื้ออยู่ไสเนาะ แบบโยกเอา ซื้ออยู่ฝั่งไทยก็เดี๋ยวข้ามไปบ่ได้เนาะ ตะกี้บ่ข้ามไปได้ ไปย่าง ข้าวงามบ่ลูก ข้าวบักหำงามบ่ ข้าวบักหำงาม โอ้ย บ่ได้ใส่เกิบให้
ข้าวบักหำ
ข้าวบักหำเฮ้ย ป้า ข้าวบักหำนี่งามได้นี่ กำลังเริ่มเขียวขึ้น
ข้าวไฮ่
กำลังเริ่มเขียวขึ้น ถ้ามันสวยแล้วก็ขึ้นเด้อเฮ้ย อีแม่ใหญ่โทร อีแม่ใหญ่อัน อีร้อยทินโทรมาให้เอาหน่อไม้ไล่ ข่อยว่า โอ้ย แกงเลย ซั่นแหละกูต้มเบิดได้แล้วอ่ะ ต้มเบิดโลดว่ะ เดี๋ยวมื้อแลงใส่พ่อบักหำมาเอาดอกว่ะ แม่งแทนก็อยู่ห่างเติบเนาะ บ่ว่าหยังหลายพี่น้องเอ้ย สวยแล้วขึ้น มื้อแลงแล้วก็จั่งลงมาสีดใหม่ แล้วแต่เจ้าโลด ไปขึ้นมาแกะอยู่เฮือน มาแกะอยู่เฮือนปะ อย่าแกะอยู่นี่